สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูแบมอีกแล้วนะคะ เย่เย่เย่วันนี้นะคะคุณครูแบมนะคะจะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องการลบที่มีผลลัพธ์ไม่เกินเก้านะคะ
ต่อมานะคะ คุณครูแบมนะคะจะพาเด็กๆมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ โดยข้อที่หนึ่งนะคะ ครูแบมก็จะให้เจ็ดลบสามเท่ากับเจ็ดเป็นตัวตั้ง ลบกับสามเป็นตัวลบ ซึ่งคำตอบที่เราจะได้นะคะก็คือเป็นผลลบให้นักเรียนนะคะชูนิ้วมาเจ็ดนิ้ว ลบออกสาม หนึ่ง สอง สาม ซึ่งนิ้วที่เหลือนะคะก็คือคำตอบของเรานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งข้อหนึ่งนะคะเราก็จะได้คำตอบคือสี่นั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ แปด ลบ ห้า แปด เป็นตัวตั้ง ลบกับห้า เป็นตัวลบ ซึ่งคำตอบของเรานะคะก็คือจะเป็นผลลบ ให้นักเรียนนะคะชูนิ้วมาแปดนิ้ว แปด ลบออกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นิ้วที่เหลือนะคะก็คือคำตอบของเรานะคะก็คือ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งคำตอบของข้อสองนะคะก็คือสามนั่นเองค่ะ
หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้รับความรู้ในเรื่องของการลบที่มีผลลัพธ์ไม่เกินเก้าแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เวลาของครูแบมก็หมดแล้วนะคะ เจอกันคาบหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ